ตำมะกล้วย
มันบ่มีไข่มันเนาะมันแดง
มีตัวแก่มีตัวแก่
แล้วมันเยอะ
เอาตายเอานี่ตัวแก่
หมูแดงผัก
สุดท้ายก็สิตายแหละ
ปากนี่ แกเราก็บอกว่าตายอีดีใช่ไหม
เออ
ยัง
บ่วงเจ้าแม่
เอาทีมมึงเนี่ย
มันบ่ได้แล้ว
เอาทีมรถ
เบิ่งหนังให้หลายเด้อ
กินสมๆจะซิมนี่นะ
ผมหน้าเองครับเนาะ
หนังกินอยู่ ทุกวันนั้นแทบไม่เหลือหนังสด
เผ็ดได้ดุ
แซ่บร้ายแซ่บร้ายเนี่ยนี่
สวยมันเกลียดปวดเลย
เผ็ดเผ็ดดุ
หนังมันจนได้
อืม